สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่เก๋นะครับเพิ่นฝันดี ฝันไปบ้านหลังนี้นำใดมักจะมีโชคเพิ่นได้เลขตัวใดมักตัวใดก็ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เอาวันนี้มาตามในทางของแม่เก๋เด้อนะครับสำหรับเลขยังก็เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านตำลาว
เพื่อนบ้านตำลาวเนาะด่วนๆเด้อนะครับ เออเมื่อกี้ก็ลงนะตามหนังผ้าเนาะ
ค่ะ
เอามันก็ลงภรรยาเพิ่นวันนะครับ เมื่อกี้นะครับ ฝันดีคือเก่าล่ะ เอ้าเมื่อกี้วันนี้เป็นไงฝันฝันดีปะ
ฝันว่าได้กลับไปเรือนเก่าจ้ะแต่ว่าแต่ว่าเกกลับไปสภาพเฒ่าๆจั่งซี้จ้ะ กลับเข้าไป เข้าไปในบ้าน เข้าไปในเรือน
อืม
เข้าไปเดินเรือนไหมจ้ะ แต่ว่าใต้ล่างเรือน ใต้ล่างเรือนมันเป็นหม้องเลี้ยงม้อนไหมจ้ะมันก็
อืม
มีไฟมีลุกคือคือคนสิไอ้สิสิสาวรักแร้ไหมจ้ะแต่ว่าบ่มีคนนี่จ้ะ ที่แต่ว่ามีไอ้อุปกรณ์อิหยังครบดังไฟน้ำเดือดแล้ว ก็แต่ว่าบ่มีคนเฮ็ดนี่จ้ะ เขาก็เลยขึ้นไปข้างบน เขาเลยเขาเดี๋ยวเบิ่งโดนโดนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแล้วขึ้นไปข้างบนเรือนขึ้นไปข้างบนเรือนก็ บ่องผนังผนังเรือนเก่าเพิ่นสิมักไอ้ตีตีฝายมันก็มีอัน บ่องที่จะตีฝายเตรียมตีฝายฟูแล้วไหมจ้ะ แล้วเราก็ไอ้เดี๋ยวเบิ่ง สักพักแล้วเราก็ย่างไปไอ้ซานเรือนที่บ่องดังไฟ ล้างจานสมัยเก่าสิเทิงเรือนไหมจ้ะ แต่คือเพิ่นต้มหม้อน้ำเฮ็ดหวานเย็น เตรียมพร้อมไหมจ้ะเคยไอ้
อืมอืม น้ำแดง
เออหวานเย็น
หวานเย็นใส่ช่องฟรีซ อั่น
ใส่ช่องฟรีซ
เฮ็ดถุงละบาทแต่กี้
เออเอาไปขายอยู่โรงเรียนน่ะ
ปอแดแป
เออ
เอาไปขายอยู่โรงเรียนน่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เตรียมไว้ เตรียมไว้วันนี้ เตรียมไว้เก๋เก๋ก็ยืนเบิ่งสักพักแล้วเก๋ว่าเก๋สิเฮ็ดไอ้เฮ็ดเฮ็ดไห้ใส่ถุงแต่ว่าเสียงเสียงลูกเก๋เอิ้นเอิ้นแม่จ้ะว่าแม่แม่ครับ แต่ว่าเก๋ก็บ่ได้ตื่นจ้ะมันเก๋ก็อยู่หั่นน่ะ ยืนอยู่หั่นว่าสิเฮ็ดแล้วก็ แม่ครับ แม่ครับบัดนี้เก๋ก็ก็เลยสะดุ้งเก๋ก็เลย ย่าไอ้ย่างออกจากเนี่ยเทิงเรือนแม่จ้ะย่างออกแล้วก็ลงมาบันได บันไดแล้วเก๋ก็ย่างย่างออกจากจากจากเรือนแม่จ้ะแล้วก็ย่าไอ้หันกลับมาเบิ่ง แล้วมันก็เป็นภาพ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 เรือนเก่าแม่จ้ะ ภาพเรือนเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสักพักลูกเก๋ก็เอามือตีหน้า
ค่ะ
เก๋ก็เลยสะดุ้งตื่น
เกิน ตีตัวใดล่ะ บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เด้อเนาะ
หนึ่ง
บ้านเลขที่นั่นตั่ว
หนึ่งสองสี่
อืม
ค่อยว่า
แต่ว่าตอนออกมาเนี่ยเดี๋ยวไปคือเป็นคือพาบาทเนี่ยบ่
จ้ะ
บ่คือเฮียน เป็นคือพาบาท
จ้ะ
แม่นบ่
ภาพภาพวาดภาพวาดเก่าๆเนี่ยภาพวาดเฮียนเก่าน่ะ
อืม อืม แต่ในฝันเป็นคือเฮียน
จ้ะ
เป็นเฮียนเลยไปออกมาเป็นคือพาบาท
จ้ะเป็นภาพวาดแต่ว่าเป็นภาพวาดเฮียน
บ้านเลขที่อะไรก็
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่เนาะ อืม โอ้ สองสี่ไม่ได้ออกดูเลยเป็นตี
สองสี่บ่ได้ออกโดนแล้ว
อืมช่วงนี้เลข มามาสี่มามาสองก็เอาช่วงนี้ อืม
ปากกาแดงเด้มันได้เขียนแล้ว
อ๋อ <coughs> มันบ่ชัดปากกาแดง
เออ
ปากกาแดงบ่ชัดคือสีดำ
นี่จะเป็นเลขเก้าวะ เลขเก้าเจ็ดสี่สามศูนย์วะ
อืม สี่
บ้านเก่าวะ
จ้ะ
หนึ่งสี่
ฝากตามเลขเก้าเลยนะครับเจ็ดสี่ กับสามศูนย์ ตาม ตามเพราะว่าเป็นบ้านเก่าเด้
จ้ะ
อืม อาจจะเป็นเลขเก้าก็ได้เพราะว่าเลขเล่าเนี่ยมาเขาเลขเก้าออก ดูนะ อืมคือพอดีมักเลขบ้านเมื่อกี้ก็ จะน่าเอาเมื่อกี้มักตัวใดเลขบ้าน สองตัว
อันนี้บ้านเลขที่เก่าเก่า
สองสี่ อืม ตามนี้เด้อนะครับ ลงเจ็ดสี่กับสามศูนย์ไม่แรงเด้ มันเป็นบ้านหลังเก่าบะนะ
เป็นบ้านหลังเก่า
เออ
ร้านเป็นเลขเก่าจังซี้
หาเป็นเลขเก้าเพราะว่าเลขไทยเลขเล่าเนี่ยก็ว่าเขาเลขเก้าออกออกไปแล้วออกอยู่หันละ สามหมื่นสี่หมื่นเหรอมี ก็เลยลงเป็นเลขเก้าให้นำเพื่อพี่น้องมัก ก็ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังเก่าอาจเป็นเลขเก้าก็ได้ อืม กับพิจารณาเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
อืม ฟังฝันดีๆแล้วก็ตีซะกันเนาะ คือว่าฝันแปลกฝันดีดอก อาจจะมีโชคลาภไปดอกที่เนาะไม่ตื่น
ค่ะ
อ่ะนะครับโชว์ตัวเฮา เอาตามนี้เด้อนะสำหรับความฝันไม่กี่เด้อนะครับฝัน บ้านหลังเก่าเนาะเป็นทั้งบ้านก็มี เตรียมอุปกรณ์สาวไหมเนาะ มีฮอดไอ้เชียงตีไฟ
จ้ะ จ้ะ
มีเบิดมีฮอดต้มน้ำหวาน ที่เฮ็ดไอศครีมแล้วเฮ็ดอัน
หวานเย็น
เอ่อเฮ็ดหวานเย็น
หวานเย็นแล้ว แบบสมัยเด็กน้อยเฮาเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ากำลังสิกอกลูกแล้วห้องเอิ้นแต่ยินเสียงลูกอยู่แต่บ่ตื่น
อ่า จ้ะ
ก็เลยลงมาหาล่างก็เออดีแม่จ๋าเขาอีก
อืม อืม
พอมากลับไปเดี๋ยวเห็นบ้านเขาเป็นคือภาพวาดเนี่ย
จ้ะเป็นคือภาพวาดเก่าๆ
อืมกับมือลอยมาใส่หน้าเลย ตื่นซ้ำ
เออตื่นสะดุ้งตื่นจะกินนม
ตื่นตรงเอิ้น
ความจริงเด้นี่คันว่ามือใส่หน้า
เออความจริง แต่ว่าจริงๆออกมาแล้วเห็นบ้านเป็นรูปเป็นรูปภาพแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะออก
เอาเข้ามาบ้านหลังเก่านะครับหรือบ้านเลขที่เพิ่นเนี่ย
ออกจากหัว
หมู่ใด
ฮะหมู่ห้า
หมู่ห้าเนาะนะครับ หนึ่งสองสี่หมู่ห้าเด้อนะครับถ้าได้สิบสองสองสี่สิบสี่ อ่าเลขเก้าบ้านหลังเก่าเนี่ยคือเจ็ดสี่กับสามศูนย์นะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
ถ้ามักเลขเก้าเพิ่นก็ลองซื้อกันเด้อนะครับ เจ็ดสี่สามศูนย์เด้อนะครับเลขเก้า ก็ยังก็เกิดขึ้นได้เด้อเพราะว่าเลขเล่านี่เลขเก่าออกดีดีเนาะไม่ตื่นเนาะ
อ่าเพิ่นฝันเห็นบ้านเก่าๆหามันเป็นตัวเก่า
อืม หรือว่าฝัน มันจะมีโชคก็ดอกฝันแบบนี้ อืมแต่บ่เห็นยายเนาะก็แสดงว่าเกี่ยวกับยายเนาะ
บ่เห็น เห็นแต่อุปกรณ์เพิ่น อุปกรณ์สาวไหมเพิ่น
อืมอืม ของยายนะ
แต่ว่าต้มอิหยังน้ำกำลังเดือด
ใส่ไหมไปใส่ใส่มันไปใส่ไหมไป
ฮะ ใช่ไหมใช่ไหมร้อย
ในในหม้อ
ใส่ไหมไป
แล้ว
ในหม้อใส่อันนั้น
ร้อยแล้ว
ร้อยร้อยแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องดึงขึ้น
เหลือแต่ดึง
อืม เอาก็ถือว่าฝันดีดอก อืม วันนี้ลองเด้อเนาะ ระหว่างสามีกับภรรยาเพิ่นจะแม่นเนาะกัน
ผู้ใดเป็นแม่น
อ่าเพิ่นสิเข้าวินก่อนน่ะ ให้มันรู้ไปว่าติ
น้องคำพาเพิ่นบ่ได้ฝันเป็นโตเนาะงวดนี้
มันได้กินว่ามันแม่นเอาแก้มาให้
หึ
ใกล้เลยด้วยซื่อบ่
อันใดเที่ยง
มันกินนี่บังว่า เพียงหน่อยไหม
เพิ่นสิให้ช่วงไอ้หน้าฝนแหม
หน้าบ่
แต่แล้วก็ว่าตอบไปดีไก่เคียบบ่ล่ะ นี่ได้กินยาบ่ล่ะ
บ่รู้นำเพิ่นน่ะ
เออก็ต้อมเอาน้ำมาตอกเลยเนาะ
อืม
เฮ็ดเป็นล้อมบ่
เออว่าเขาไปไพ่มาตีกันไก่เคียลงมานะเข้ามา
ล้อมเพียง
ไก่เคียลงมาดิดบ่ล่ะ อ่ะนะครับเขาก็ไปยังดอก ความฝันก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะ บ่ได้ตีเก่งตีซอยนะไม่ตีเนาะ
ค่ะบ่ได้ตีจริงเอฟ
อืม
ซี ก็คอมเมนต์ตีช่วยกันน่ะ
ครับเพิ่นฝันว่าไปบ้านหลังเก่าเนาะแต่เพิ่นเป็นเด็กน้อยเนาะ
จ้ะ
ไปในบ้านก็เพิ่นต้มไม้ไว้นะครับเคียง
จ้ะ
ตีฝายเคียงรีดไม้ก็มี มีเบิดมีฮอดไอ้ หยังก็
ต้มหวานเย็น
มันเย็นไว้เนาะ ไปเป็นเด็กน้อยขายตุนละบาทที่โรงเรียนเนาะ
จ้ะ
ถุงละบาท
เวลาเลิก เวลา เวลาพักเที่ยง
เคยไปขายบ่
ถุงละบาทนะ
เคยถุงละบาท
อ๋อทุนละบาทเนาะ
กลับว่าไอ้ได้เที่ยละยี่สิบบาทมาให้เงินมาให้เพิ่น
อ๋อ
แต่สิดีใจเด้อเนาะขายได้
ถือว่า
เออ แล่นกลับมา
อ่าสุดยอดเนาะ
เออ
เอาลองเด้อนะครับพอได้มักน้ำไม่เกียก็ลองพิจารณาเบิ่ง เลขว่าหลายตัวบ้านเลขที่เก้าเพิ่นหนึ่งสองสี่ ตัดให้นะครับสิบสองสิบสี่สิบสี่ ส่วนเข้าว่าเลขเก้าบ้านเก้าเนี่ยก็เลยลงเป็นเจ็ดสี่สามศูนย์ให้นำเพื่อพี่น้องมักเลขเก้าเนาะ โชคให้มาน้ำความฝันเมื่อกี้เด้อครับขอบคุณเมื่อกี้หลายที่แบ่งปันในทางพี่น้อง เอฟ ซี ในวันนี้
ค่ะ
โชคครับ